สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมหาสุสานกีซาหรือว่า The Great Pyramid กันค่ะ กลุ่มพีระมิดแห่งกีซาหรือมหาสุสานกีซาเป็นสถานที่บนที่ราบสูงกีซาอันเป็นที่ตั้งของมหาพีระมิดแห่งกีซาทั้ง 3 ได้แก่พีระมิดคูฟู พีระมิดคาเฟ และพีระมิดเมนคูเล พร้อมกับสิ่งก่อสร้างอื่นที่เกี่ยวข้อง เช่น มหาสฟิงซ์ พีระมิดขนาดเล็ก และสุสานหลายแห่ง รวมทั้งซากหมู่บ้านคน ทั้งหมดสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ที่ 4 ของราชอาณาจักรเก่าของอียิปต์โบราณ ระหว่าง 2,600 ถึง 2,500 ปีก่อนคริสตกาล ตั้งอยู่ในกรุงเกรเทอร์ไคโร ประเทศอียิปต์ ริมทะเลทรายตะวันตกประมาณ 9 กิโลเมตร ทางตะวันตกของแม่น้ำไนล์ในเมืองกิซ่า และประมาณ 13 กิโลเมตร ทางตะวันตกเฉียงใต้ของกลางกรุงไคโรค่ะ รูปทรงและลักษณะของพีระมิดมีลักษณะเฉพาะตัวค่ะ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและประกอบด้วยด้านสามเหลี่ยมสี่ด้าน และยอดสามเหลี่ยมแต่ละด้านเอียงเข้าบรรจบกัน และยังเป็นยอดแหลม ฐานทั้งสี่ด้านของพีระมิด กว้างด้านละประมาณ 230 เมตร ฐานล่างสุดของพีระมิดก่อขึ้นบนชั้นหินแข็ง ซึ่งจะอยู่ลึกลงไปใต้ชั้นทราย เพื่อป้องกันปัญหาการทรุดตัวของชั้นทรายค่ะ ซึ่งมีความคงทนแข็งแรงของโครงสร้างพีระมิด ผิวหน้าแต่ละด้านของพีระมิดคูฟูทำมุมเอียงประมาณ 52 องศา ซึ่งทำให้พีระมิดคงทนต่อการสึกกร่อนที่มีสาเหตุมาจากพายุทรายค่ะ พีระมิดแห่งกีซ่านี้นะคะ เป็นสุสานที่สร้างขึ้นเพื่อฟาโรห์ทั้ง 3 องค์ของอียิปต์ค่ะ เพราะว่าชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าเมื่อฟาโรห์สิ้นพระชนม์แล้ว พวกเขาจะไปอยู่สู่ชีวิตความตายในฐานะพระเจ้าค่ะ พวกเขาจะเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตหลังความตาย โดยสั่งให้สร้างสุสานพีระมิดขนาดใหญ่สำหรับตนเองนะคะ และยังเป็นสถานที่เก็บสิ่งของทั้งหมดที่พวกเขาต้องการเอาไว้ใช้ในโลกหน้าด้วยค่ะ การก่อสร้างพีระมิดแห่งแรกและมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็คือพีระมิดแห่งคูฟู หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า The Great Pyramid ที่เริ่มสร้างตั้งแต่ 2,550 ปีก่อนคริสตศักราช เพื่อเป็นแหล่งพำนักสุดท้ายของฟาโรห์คูฟูค่ะ กลุ่มพีระมิดแห่งกีซาขึ้นเป็นแหล่งมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกในปี 2522 ภายใต้ชื่อ เมมฟิสและสุสาน กลุ่มพีระมิดตั้งแต่กีซาถึงดาชู ร่วมกับเมืองหลวงเก่าเมมฟิสที่อยู่ใกล้เคียง และสิ่งก่อสร้างต่างๆในบริเวณกีซา ซัคคารา และดาชู ที่ส่วนมากสร้างในช่วงราชวงศ์ที่ 3 ถึง 6 ของยุคราชอาณาจักรเก่าค่ะ